สวัสดีครับ พบเจอกับผมครับ กับเซียนตัวใหญ่นะครับ วันนี้ก็ได้พระมาหลายองค์อยู่ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับ ว่าได้อะไรมาบ้างนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นสมเด็จ พระสมเด็จนี่เป็นพระที่ความชอบของแต่ละท่านไม่เหมือนกันนะครับ บางทีเราดูไม่ชอบคนอื่นชอบก็มีนะครับเนาะฉะนั้นเอาที่เราเล่นแล้วเราคิดว่าเราสบายใจนะครับ ผมชอบแบบนี้ผมก็เอามาถ่ายให้ดูแบบนี้นะครับ องค์นี้เป็นพระสมเด็จนะครับ ถ้าพิมพ์ทรงอย่างเงี้ยนะครับ ก็คงจะต้องตีทางพวกโซนพวกพิมพ์เจดีย์นะครับ แล้วก็จะมีพวกคาบกุนะครับคาบกุคาบอะไรก็ดูสวยดีนะครับไหนมาดูเนื้อกันสักหน่อยนะครับ เพราะว่าพระบางทีก็คาบกุบางทีก็บางองค์ก็หนาบางองค์ก็ไม่หนานะครับ องค์นี้ก็พอมีคาบกุให้เราเห็นบ้างนะครับ ก็ดูสวยดีนะพระนะครับ สมเด็จนะครับ พิมพ์เจดีย์ครับพวกนี้ฝากกุนะครับพวกนี้ฝากกุครับ ถ้าองค์อย่างนี้นี่ฐานใหญ่อย่างนี้องค์ใหญ่อย่างนี้นี่ตีลงทางไหนตีลงทางวัดระฆังนะครับ แล้วก็เป็นพระฝากกุนะครับ เป็นพระฝากกุพิมพ์เขาเป็นพิมพ์สามเหลี่ยมนะครับ พิมพ์เจดีย์จะเป็นพิมพ์สามเหลี่ยมอย่างนี้ขึ้นไปสามเหลี่ยมอย่างนี้นะครับ ขึ้นไปสามเหลี่ยมอย่างนี้นี่นะครับเขาเรียกว่าพิมพ์เจดีย์นะครับเนื้อหาพระโอเคนะครับ สวยมันนะครับหนึบนุ่มดีนะฮะผมก็จะส่องให้ดูนะครับ หน้าข้างข้างหลังนะฮะเพราะพระสมเด็จนี่เป็นอะไรที่มีหลายโซนหลายเนื้อนะครับ สมเด็จนี่เป็นพระที่มีหลายโซนหลายเนื้อนะครับ เนื้อหนึบนุ่มเนื้อแกร่งนะครับ ออกมันแก่น้ำมันบ้างอะไรประมาณนี้แล้วแต่พระนะครับ แล้วแต่พระนะฮะองค์นี้ก็สวยดี พิมพ์เขาสวย เนื้อเขามันแน่นนะครับ มีคาบกุสองคาบกุก็มันดีนะครับ ก็เลยมาถ่ายให้ดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นพระพิมพ์สมเด็จพระสมเด็จ เป็นพระสมเด็จนะครับ พระสมเด็จพิมพ์เจดีย์นะครับ สวยไหมสวยครับ ตีลงที่ไหนทางวัดระฆังละฮะ <laughs> โอเค เดี๋ยวคลิปหน้ามาดูกันนะครับ ผมจะได้อะไรมาถ่ายให้ดูใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะเอาเท่านี้ก่อนนะครับ ผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ